โอเคครับ วันนี้เรามาต่อกันในชุดที่ 3 ครับ เราก็เดินทางมาถึงชุดที่ 3 กันแล้วนะครับ หลังจากเรา ทบทวนข้อสอบไปนะครับในชุดที่ 1 และชุดที่2นะครับ วันนี้มาดูชุดที่ 3 กันอีก 25 ข้อเช่นเดิมนะครับ โอเค ข้อที่ 1 ครับ ถามว่าสมปองเนี่ยได้แวะซื้อของใช้ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งครับ เมื่อชำระเงินที่ช่องแคชเชียร์แล้วเนี่ย แล้วกำลังจะเดินออกจากไอ้ช่องชำระเงินนี่แหละ แล้วปรากฏว่ามีเสียงครับเตือนดังขึ้นมา ปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นลักษณะการเกิดขึ้นจากเทคโนโลยีใดครับ มี RFID OCR MICR หรือว่า OMR แน่นอนครับว่าตัวนี้สังเกตว่าเขาไปที่ร้านสะดวกซื้อและกำลังจะออกไป เขาจ่ายตังค์แล้วแต่อาจจะมีสินค้าบางรายการที่อาจจะยังไม่ได้ชำระเงิน ซึ่งสัญญาณตัวนี้เรามักจะเรียกเขาว่าอะไรครับ สัญญาณกันขโมย ซึ่งจริงๆมันก็ใช้หลักการของคลื่นวิทยุนั่นแหละนะครับในการที่จะ ตรวจจับสัญญาณ ซึ่งไอ้ตัวที่อยู่กับสินค้าตัวนี้ซึ่งเราจะพูดถึงเนี่ยมันก็จะปล่อยคลื่นวิทยุออกมาเช่นเดียวกัน และไอ้ตัวที่เป็นแผง นะครับเป็นแผงกั้นนะครับที่อยู่ตรงทางออกของร้านสะดวกซื้อแทบทุกแห่งเนี่ยมันก็จะส่งคลื่นวิทยุออกมาเช่นเดียวกัน เมื่อมันตรวจสอบได้ว่าไอ้สินค้าชิ้นนี้มันยังไม่ได้ถูกชำระเงินนะ หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยมันก็จะส่งเสียงเตือนได้นะครับ อันนี้คือที่เราเรียกกันว่าสัญญาณกันขโมยทีนี้ไอ้เทคโนโลยีเนี้ยมีชื่อว่าอะไร จริงๆมันชื่อว่าตัว RFID นะสำหรับตัวนี้ครับตอบข้อ1นะ ทีนี้มาดูกันนิดนึงว่าเฮ้ยแล้ว RFID จริงๆแล้วมันคืออะไร จากครั้งก่อนข้อสอบครั้งก่อนเรายังจำได้เนาะว่าจริงๆไอ้ RFID เนี่ย เราบอกว่ามันคือตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลถูกไหมครับ เก็บข้อมูล สินค้าได้ ว่าเอ้ยมันชื่ออะไรผลิตที่ไหนราคาเท่าไหร่สถานะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเก็บได้ถูกไหมไอ้ตัวนี้มันเก็บได้มันเก็บไว้ที่ไหนครับมันเก็บไว้ที่ตัวที่ชื่อว่า RFID tag นะครับ RFID tag ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็จะอยู่ในรูปแบบของก้อนดำๆที่ติดอยู่กับสินค้าที่ใหญ่หน่อยแต่ถ้าเป็นสินค้าที่มันไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่มากเนี่ยมันก็จะมีแผ่นแผ่นหนึ่งบางๆครับและมันก็จะมีพวกลวดแม่เหล็กอะไรต่างๆที่อยู่ข้างในเนี้ยซึ่งไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันครับหลักการเดียวกันใช้ลักษณะของ RFID เหมือนกันซึ่งไอ้ตัวนี้แหละคือ RFID tag ครับมันจะมีข้อมูลสินค้าข้อมูลราคาข้อมูลสถานะว่าไอ้ตัวเนี้ย ยังไม่ถูกซื้อนะยังไม่ถูกชำระเงินนะหรือชำระเงินไปแล้วอย่างเงี้ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็เช็คได้ ทีนี้มันพอมันส่งขึ้นมามันก็จะเจอครับว่าไอ้สินค้าชิ้นเนี้ยมันยังแบบไม่ได้ชำระนะครับเนาะลักษณะนี้เขาเรียกว่าสัญญาณกันขโมยนั่นเองที่เราเรียกกันนั่นแหละจริงๆมันคือการใช้หลักการของ RFID ที่มันเก็บข้อมูลได้แล้วส่งคลื่นวิทยุออกมาได้และอาศัยหลักการการสื่อสารกันของคลื่นวิทยุว่าไอ้สินค้าตัวเนี้ยให้เป็นอ่านไอ้ ให้ไอตัวที่อยู่ตรงประตูไปอ่านในแท็ก RFID ซิว่าสถานะตอนนี้มันถูกชำระเงินแล้วหรือยังนะครับเนาะทีนี้เราเทคโนโลยีตัวอื่นที่อยู่ใน choice ล่ะ มีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เรามาดูตัวที่ 1 กันก่อน OCR นะครับ OCR หรือ Optical Character Recognition นะครับไอ้ตัวเนี้ยมันตามชื่อมันเลยครับ มันคือ Optical Optical Character Character แปลว่าอักขระหรือตัวอักษรนะครับ จริงๆเทคโนโลยีเนี้ยมันคือเทคโนโลยีที่ทำหน้าที่ในการเปลี่ยนครับเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนภาพ เปลี่ยนการสแกน ปกติแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราอยากได้ข้อความนะครับ เราอยากได้ข้อความ เราก็ต้องพิมพ์เองถูกไหมเราอาจจะมีภาพภาพหนึ่งที่เราไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งมา เราก็ต้องพิมพ์เองเพื่อที่เราจะได้เป็นตัวอักษรถูกไหมเพื่อที่เราจะได้เป็นตัวอักษร แต่ทีเนี้ย พอมันมีเทคโนโลยีตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์เองละ เราอาจจะแค่ถ่ายรูปเสร็จ ถ่ายรูปเสร็จแล้วใช้เทคโนโลยี OCR ตัวนี้ครับทำหน้าที่ในการเปลี่ยนภาพ หรือเปลี่ยนเอกสารที่เราสแกน หรือแม้กระทั่งอะไรครับ ลายนิ้วมือ ให้อยู่ในรูปอะไรครับ อยู่ในรูปของข้อความแบบอะไรครับ แบบที่พิมพ์แล้วนึกภาพออกไหมแทนที่เราจะมานั่งเสียเวลานั่งพิมพ์ทีละตัวอักษร 1 2 3 4 5 6 7ตัวอักษรไปเรื่อยๆเนี่ยเราใช้วิธีการถ่ายภาพ สแกนภาพ หรือเขียนเองก็ได้ แล้วให้ตัว OCR เนี่ยแปลงให้อยู่ในรูปของตัวอักษร พอนึกภาพออกไหมดังนั้นมันก็จะสะดวกมากขึ้นเนาะเราใช้วิธีการแค่ถ่ายรูปเฉยๆ ยกตัวอย่างเช่นอะไรยกตัวอย่างเช่น เรามี เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ หลักการคล้ายๆกันเอายกตัวอย่างเนาะสมมุติว่าเราต้องการที่จะพิมพ์นี่ยกตัวอย่างนี้เรากำลังจะพิมพ์ แต่เราไม่พิมพ์จากคีย์บอร์ดครับ เราสามารถเขียนกันได้ เช่นบอกว่าข้อความนะครับ นี่ข้อความ อย่างเช่นอย่างเงี้ย มันก็จะเปลี่ยนให้ตัวนี้ลืมเปลี่ยนภาษาเนาะเอาใหม่นะ เป็นคำว่า ตัวนี้ใหม่นะ เป็นคำว่าอันนี้เราจะไม่พิมพ์เราจะไม่ใช้คีย์บอร์ด เราจะใช้วิธีการเขียนเอานะครับ เราจะใช้วิธีการเขียนเขียนเป็นคำว่าอะไรครับ ข้อความอย่างเงี้ย ลักษณะเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอักษรพิมพ์ให้จากลายมือเราที่ไม่สวย หลักการคล้ายๆกันครับ แต่ตัวนี้อาจจะเป็นไม่ใช่ลักษณะ OCR อย่าง 100% เขาอาจจะมีตัว AI ต่างๆ มาทำการอ่านร่วมด้วยนะครับ แต่เทคโนโลยีตัว OCR เนี่ยเอาง่ายๆคือมันสามารถที่จะเปลี่ยนพวกรูปภาพ ภาพสแกน หรือว่าแม้กระทั่งตัวลายนิ้วมือที่เราเขียนเองเนี่ย ให้อยู่ในรูปแบบของข้อความที่พิมพ์ได้นั่นเองโอเค ประมาณนี้ ตัวต่อมาครับ MICR Magnetic Ink ครับตัวนี้นะ Mag นะครับ Magnetic นะครับ Ink เอาถึงตัวนี้พอ ทีนี้ไอ้ตัว Magnetic Ink เนี่ยมันคืออะไร Ink เนี่ยแปลว่าอะไรครับ จริงๆมันคือน้ำหมึกถูกไหมจริงๆมันคือหมึกชนิดหนึ่งที่ถูกพิมพ์ลงบนเอกสารสำคัญอย่างพวก สมุดบัญชี หรือแม้กระทั่งพวกเช็ค มันจะใช้หลักการพิเศษในการที่จะเข้าไปอ่าน มันจะไม่สามารถอ่านได้ด้วยตาเปล่า 100% นะครับ ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ย มันจะมีพวกแสงต่างๆที่สามารถที่จะอ่านได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยไปทำสมุดบัญชีหรือไปเปลี่ยนสมุดบัญชี เขาจะให้เราเซ็น ซึ่งไอ้ตอนท้ายๆเนี่ยไอ้ท้ายเล่มเนี่ยเราก็ไม่เห็นหรอกว่าเฮ้ยมันมีลายเซ็นอะไรอยู่ เขาก็จะไปส่องไฟชนิดหนึ่งชนิดพิเศษแหละ แล้วเขาก็จะมองเห็นว่าอ๋อมันมีลายเซ็นเราอยู่ ซึ่งไอ้ลายเซ็นตัวนี้เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ ซึ่งมันก็คือหลักการเดียวกันกับของตัว MIC Magnetic Ink Character Recognition นี่แหละ คือการตรวจจับลักษณะ พิเศษตัวหนึ่งนะครับ ตัวต่อมาครับ OMR ตัวนี้ใกล้ตัวเราที่สุดตัว OMR OMR คืออะไร Optical Mark Recognition ตัวนี้นะครับเป็นการอ่านตำแหน่งนะครับ ตัวนี้นะเป็นการอ่านตำแหน่ง ถ้าชื่อมันนะอ่านตำแหน่ง ยกตัวอย่างเช่นอะไรให้เห็นภาพคือการตรวจข้อสอบครับตรวจข้อสอบด้วยดินสอ 2B ที่เราฝนกันนั่นแหละนะครับสำหรับตัวนี้นะ เป็นการตรวจข้อสอบประเภทพวกนี้ ก็จะใช้หลักการอ่านตำแหน่ง ซึ่งมันก็จะไม่ได้มีเพียงแค่การอ่านค่าที่เป็นจุดสีดำเท่านั้น เราลองสังเกตดูกระดาษคำตอบกลุ่มพวกนี้นะครับว่ามันจะมี mark ตามจุดข้างๆนะครับที่เป็นให้มันรู้พิกัดเราลองสังเกตข้างๆของกระดาษคำตอบก็ได้ มันจะมีจุดพิกัดให้เราเห็นว่าเฮ้ยตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้มันคือข้อไหนมันคือ choice อะไรนะครับ อันนี้คือการอ่านจุดอ่านตำแหน่งของตัวที่เราฝนไปนั่นเองว่าเราฝนถูกต้องไหมเราตอบข้อสอบข้อนั้นถูกต้องไหมนะครับเนาะดังนั้นข้อนี้ก็ อาจจะอธิบายเทคโนโลยีอื่นๆเพิ่มเนาะนอกจากว่าด้วยข้อสอบด้วยข้อจำกัดนะครับ ถ้าเราจะทำข้อสอบทุกข้อ เช่นเฮ้ยข้อสอบข้อนี้เฉลยตัว RFID ข้อต่อไปเฉลยข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้มันก็จะเยอะเกินไปดังนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามอธิบายเทคโนโลยีที่มีอยู่ใน choice ทุก choice ให้แทนเนาะนะครับข้อต่อมานะครับ ซอฟต์แวร์ครับที่แจกจ่ายฟรีครับเพื่ออะไรครับเพื่อนำไปทดสอบการใช้งานนะครับเพื่อนำไปทดสอบการใช้งานเนาะว่าเอ๊ะมันมีข้อดีข้อเสียมี bug มีอะไรยังไงบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่าข้อนี้มันคือซอฟต์แวร์ข้อใดทีนี้ไอ้ซอฟต์แวร์ที่เป็นการทดลองเนี่ยมันมีหลายหลายประเภทมากๆหลายเวอร์ชันมากๆข้อนี้เขาบอกว่าแจกจ่ายฟรีเพื่อไปทดสอบจากใครครับ ฟรีจากผู้ใช้งานจริง เพื่ออะไรเพื่อนำมาทดสอบและก็พัฒนาต่อก่อนที่จะนำไปจำหน่ายจริงแสดงว่าตัวเนี้ยมีการจำหน่ายหรือยังยังครับยังไม่ขายถูกไหมตัวนี้คือยังไม่ขาย และอะไรครับ ทดสอบโดยผู้ใช้ ยังไม่ขายและผู้ใช้เป็นผู้ทดสอบทีนี้มาดูแต่ละประเภทกันตัวที่ 1 ตัวอัลฟาตัวนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตลบก่อน อัลฟาเป็นตัวค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ค่อนข้างที่จะยังไม่ค่อยสมบูรณ์อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับยังไม่สมบูรณ์อะไรทั้งสิ้นเลยเป็นตัวที่ เรียกว่าเสร็จแล้วไหมก็เสร็จแล้วล่ะสามารถใช้งานได้เป็นตัวที่เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ขายหรือยังยังไม่ขายนะครับตัวนี้นะยังไม่ขายใครเป็นผู้ทดลองผู้พัฒนาครับ ผู้พัฒนาเป็นผู้ตรวจสอบเป็นผู้ทดลองใช้งานจริงสำหรับตัวอัลฟานะครับตัวอัลฟาก็คืออาจจะมีข้อจุดบกพร่องนี่ค่อนข้างเยอะอยู่ดังนั้นพอเขาพัฒนาเสร็จเขาจะหาคนเนี่ย มาช่วยตรวจสอบผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนานี่แหละนะครับตัวต่อมาตัวเบต้าตัวเบต้าก็ต้องเสร็จแล้วแน่ๆนะครับเสร็จแล้วเหมือนกันเรียบร้อย อาจจะสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้อีกเรื่องหนึ่งอาจจะอยู่ที่ 99 95% ขึ้นแล้วล่ะนะครับแต่เขาอาจจะแค่มาทดสอบหาจุดบกพร่องบางจุดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับตัวต่อมา ตัวนี้ขายหรือยังยังไม่ขายเหมือนกันครับ ยังไม่ขาย ถามว่าตัวเบต้าใครเป็นผู้ทดสอบผู้ใช้จริงครับ นะครับผู้ใช้จริงเป็นผู้ทดสอบเรียกว่าตัวเบต้าซึ่งก็ยังไม่ได้ขายนะยังไม่ได้แบบ ร้านแบบบนตลาดใดๆทั้งสิ้นยังไม่ขาย เราอาจจะเคยเจอตัวเนี้ย เราเคยเจอตัวหนึ่งสมัยที่ตัวตรวจสอบเปอร์เซ็นต์หรือคุณภาพแบตเตอรี่จำได้ไหมสุขภาพแบตเตอรี่ของ iPhone ที่มาช่วงแรกๆเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเบต้าเคยได้ยินไหมเบต้าแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันคือการตรวจสุขภาพแบตเตอรี่ครับแต่ที่เขาใส่เบต้ามาข้างหน้าเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการระบุว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้กระบวนการหรือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการตรวจสอบเนี่ยมันเป็นแค่รุ่นเบต้าเท่านั้นมันเป็นแค่รุ่นเบต้าให้เราลองใช้งานจริงเห็นไหมลองใช้งานโดยใครลองใช้งานโดยผู้ใช้งานจริงก็คือเรานี่แหละเป็นผู้ทดลองให้แล้วเขาก็จะเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลซึ่งเขายังไม่ได้เปิดให้แบบใช้งานตัวเต็มหรือตัวที่บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันสมบูรณ์แล้วนะเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่ามันเสร็จหรือยังมันเสร็จแล้วมันพร้อม ให้ใช้งานแต่เป็นการทดสอบอยู่นะครับเรียกว่าเบต้า ประมาณนี้พอขั้นเบต้าผ่านไปคือเขาตรวจสอบเขาลองทดสอบโดยผู้ใช้งานจริงจนแก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยจนเขามั่นใจระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาจึงจะปล่อยให้เป็นเวอร์ชันเต็มเขาก็จะตัดคำว่าอะไรออกครับตัดคำว่าเบต้าออกอย่างที่เราเห็นเราลองเข้าไปดูในสุขภาพแบต iPhone หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันตรวจได้อะในปัจจุบันนะครับเราก็จะไม่เห็นคำว่าเบต้าอยู่แล้วนะครับเขาเอาออกไปแล้วเพราะมันกลายเป็นเวอร์ชันเต็มเวอร์ชันจริงเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ตัวต่อมา demo ตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นตัว demo เนี่ยก็เป็นซอฟต์แวร์ที่เสร็จแล้วเหมือนกันแล้วก็มีการอะไรครับมีการขายแล้วนะครับ มีการขายแล้วแต่อะไรครับแต่ทีเนี้ยพอเขาขายแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าซอฟต์แวร์นี้มันคืออะไรมันใช้งานยังไง เฮ้ยมันมีข้อดียังไงมันเปลี่ยนจากรุ่นเดิมยังไงนึกภาพออกไหมเฮ้ยมันเปลี่ยนยังไงอะอย่างเงี้ยมันจึงมีตัวให้เราทดลองเล่นนะครับนี่ครับทดลองใช้นั่นแหละทดลองใช้นะครับซึ่งซอฟต์แวร์มันก็จะไม่เหมือนพวกฮาร์ดแวร์เนาะถ้าเป็นพวกฮาร์ดแวร์ iPhone อย่างเงี้ยถ้าเราเดินไปตามช็อปอะมันก็จะมีตัว demo ให้เราลองเล่นเอ้ยกดนู่นนี่นั่นวางเต็มเกลื่อนเลยในร้านทุกช็อปเขาก็จะมีให้เราลองเล่นลองกดไปดูซิกล้องเป็นยังไงเข้าเน็ตฟังเพลงเสียงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันลองได้แต่ถ้าเป็นตัว demo อ่ะ ของซอฟต์แวร์เนี่ยครับข้อนี้เป็นซอฟต์แวร์นะเป็นโปรแกรมอ่ะเฮ้ยเราจะทดลองใช้ยังไงส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัว demo ตัวนี้เราจะเรียกเขาว่า ตัวที่ ให้เราใช้แบบ แค่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แค่จำนวนวันที่เขาจำกัดไว้ซึ่งตัวเนี้ย ดอกจันไว้แล้วกัน มันจะมีการจำกัดแล้วกันจำกัดวันนะครับจำกัดวันหรือบางคุณสมบัติ คุณสมบัติไว้นะครับ ไม่ให้เราใช้ให้เราเห็นภาพรวมเฉยๆว่าเฮ้ยมันสามารถทำอันนี้ได้นะมันทำอันนี้ได้นะมันทำอย่างนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกเช่นถ้ากำหนดจำนวนวันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการไม่ปิดฟังก์ชันไหนเลยให้เราใช้ได้ทุกฟังก์ชันแต่มันจะมีวันหมดอายุถ้าเราอยากได้เนี่ยเราต้องเสียเงินหรือจ่ายเงินเพื่อซื้อเวอร์ชันเต็มนะครับตรงนี้เราต้องซื้อเวอร์ชันเต็มเพื่อใช้งานต่อหรือบางอย่างมันไม่กำหนดวันหรอกใช้ได้ตลอดชีพเลยแต่เขาจะปิดบางคุณสมบัติที่มัน ค่อนข้างที่จะเป็นโปรหน่อยเนี่ยอาจจะไม่ปล่อยให้ถ้าอยากได้ก็ต้องซื้อตัวเต็มเหมือนเป็นตัวทดลองนะครับเนาะสำหรับตัว demo ส่วน freeware จริงๆตัว free version เนี่ยมันก็จะเป็น เอาไงดีอะยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปโหลดแอปมาแล้วกันมันจะหลักการคล้ายๆกันกับตัว demo แหละนะครับแต่ว่าตัว demo เนี่ย มันจะปิดบางคุณสมบัติแล้วก็กำหนดจำนวนวันแต่ฟรีอ่ะมันไม่กำหนดอะไรเลยแล้วก็ไม่ปิดคุณสมบัตินะแต่ถ้าเป็นตัวฟรีมันก็จะตัดคุณสมบัตินั้นออกไปเลยนึกออกไหมข้อนี้อันนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันเสร็จแล้วนะขายแล้วแล้วก็ ใช้ฟรีครับใช้ฟรีโดยตัด คุณสมบัติออกไปเลยครับคุณสมบัติบางอย่างออกไป คุณสมบัติบางอย่างออกไปเช่นเฮ้ยตัวเนี้ยมันสามารถใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้ได้นะ สมมุตินะครับ ปุ๊บตัว free version ไม่มีฟังก์ชันนี้เลยไม่ได้ปิดไว้นะไม่ได้ปิดไว้เหมือนตัว demo ไม่ได้ปิดไว้เหมือนอะไรนะคือมันตัดทิ้งไปเลยคือทำไม่ได้ไปเลยอย่างเงี้ยคือให้ใช้ฟรีแหละแต่ว่าไม่ให้ พวกนี้ขึ้นมาแน่นอนอย่างเงี้ยถ้าอยากได้ก็ต้องไปซื้อตัวที่ไม่ใช่ตัวฟรีอ่ะนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างของ ตัวเวอร์ชันของซอฟต์แวร์นะครับดังนั้นข้อนี้เขาถามว่าอะไรครับเป็นการทดสอบเขาให้ฟรีอยู่แล้วทุกเวอร์ชันครับเพราะอะไรครับเพราะเป็นการทดลองนะครับให้ลูกค้าได้ทดลองจริงให้ลูกค้าได้ทดลองเพื่อเก็บข้อมูล2ตัวนี้ครับทดลองเพื่ออะไรครับเพื่อข้อมูล ทดลอง2ตัวนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้เขาเห็นแล้วจะได้ขายได้ตัวนี้นะครับเพื่อได้ข้อมูลย้อนกลับ2ตัวแรกเพื่อได้ข้อมูลย้อนกลับไปแก้ไขจุดบกพร่อง2ตัวข้างล่าง เอาไว้ล่อลูกค้าให้สนใจนะครับเอาไว้ล่อลูกค้าให้สนใจแล้วก็มาซื้อของเรานะครับเนาะดังนั้นไอ้ตัวเนี้ย จากโจทย์เนี่ยเขาถามว่าจ่ายฟรีแหละนะครับแล้วก็ใช้งานจริงโดยใครครับโดยผู้ใช้จริงเห็นไหมครับโดยผู้ใช้จริงและเก็บรวบรวมคำแนะนำต่างๆมาพัฒนาซอฟต์แวร์เป็นเวอร์ชั่นขายจริงแสดงว่ายังไม่ได้ขายถูกไหมครับ เอามาพัฒนาต่อเป็นซอฟต์แวร์ที่จะจำหน่ายจริงต่อไปแสดงว่ายังไม่ถูกขายและถูกเก็บข้อมูลโดยผู้ใช้จริงนะเป็นเวอร์ชันไหนครับเป็นเวอร์ชัน beta ครับข้อนี้จึงตอบข้อ2นะครับตอบข้อ2อ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกนิดนึง เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า คำนี้ครับ ลองเขียนไปด้วยหน่อย in app purchase ครับตัว in app purchase เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินนะครับหลายหลายกรณี เช่นอะไรดีเช่นแอปฟรีแอปฟรีที่เราโหลดมาใน App Store หรือ Play Store เนี่ยไอตัวแอปฟรีเนี่ยแน่นอนครับว่า มันให้เราใช้ฟรี แต่ข้างในเนี่ยมีตัวเสียตังค์อยู่เช่นเราโหลดเกมมาแล้วกันเกมฟรีนะ ROV ก็ได้ที่ดังๆอ่ะเกมฟรีแต่ข้างในมีให้เราเสียตังค์เพิ่มไหมครับมีให้เราเสียตังค์เพิ่มมีให้เราซื้ออะไรบางอย่างเพิ่มในแอปเราเรียกเขาว่า in-app purchase ถ้าเราต้องเสียตังค์เพิ่มภายในเองเรียกว่า in-app purchase แต่เป็นโปรแกรมฟรีนะเป็นแอปฟรีเรียกว่า in-app purchase อันนี้เพิ่มให้นิดนึงนะครับเพื่อมันโผล่ข้อสอบมายังไงไม่รู้แต่เอาให้เรารู้จักว่าถ้าเจอคำนี้เมื่อไหร่ มันเป็นแอปฟรีแหละแต่ มันมีฟังก์ชันมันมีอะไรบางอย่างหลอกล่อให้เราเสียเงินภายในแอปอีกรอบหนึ่งเรียกว่า in-app purchase นะครับ ต่อมานะครับข้อที่3การเชื่อมต่อเครือข่ายรูปแบบใดต่อไปนี้ครับเป็นการต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นพวกสวิตช์เป็นศูนย์กลางในการเชื่อมต่อข้อนี้ถ้าใครยังจำข้อสอบชุด2ชุดแรกได้ก็จะพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เรามาดู 3-4 รูปแบบนี้รูปแบบไหนที่มีศูนย์กลางครับข้อนี้ตอบข้อ 2 ครับตอนนี้นะ ข้อนี้ตอบข้อ 2 ตัว star ครับเป็นตัวที่ต้องอาศัยศูนย์กลางครับในการกระจายข้อมูลนะครับตัวนี้นะต้องมีตัวที่เป็นศูนย์กลางนะครับในการกระจายในระบบเครือข่ายซึ่งนะครับ อันนี้เป็นรูปบางคนถามว่าเป็นรูปดาวตรงไหนทำไมต้องชื่อ star เนี่ยครับให้เรามองว่าเป็นรูปดาวครับปึ้ง นี่ครับเป็นรูปดาวนะดาว5แฉกอย่างเงี้ยเขาก็เลยจินตนาการว่าเนี่ยมันคือ star มันคือรูปดาวนะครับซึ่งไอ้ตัวศูนย์กลางตัวเนี้ยครับเรา สามารถใช้ได้มากกว่าไอ้ตัวสวิตช์ก็ได้บางคนแบบเฮ้ยงบน้อยใช้ hub ดีกว่าเนื่องจากว่า hub เนี่ยถูกกว่าสวิตช์หรือบางคนแบบว่าใช้สวิตช์ก็ได้หรือบางคนอาจจะใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์แทนก็ได้ในการควบคุมเครื่องในการควบคุมเครือข่ายได้หมดเลยนะครับทีนี้จะเพิ่มเติมนิดนึง ตัวเนี้ยนะครับเราบอกว่าเอ้ยมันเป็น star แล้วใน อาคารนะครับในหน่วยงานในโรงเรียนในร้านคอมพิวเตอร์แล้วกันในร้านคอมที่ให้เราไปใช้คอมได้เนี่ย เขาไม่เห็นมันจัดกระจายเต็มห้องเป็นรูปดาวแต่อย่างใดเลยเอ๊ะแล้วมันเรียกรูปดาวได้ยังไงถ้าสมมุตินะครับอันนี้คือสวิตช์แล้วกันสวิตช์คือตัวศูนย์กลางตัวเนี้ยครับนี่ครับอันนี้คือสวิตช์ปุ๊บ ถ้าเราจะจัดห้องจริงๆถามว่าเราจะกระจัดกระจายอย่างนี้ไหมก็คงไม่ถูกไหมครับแต่เขาอธิบายให้เห็นมันเป็นรูปดาวเฉยๆเวลาเราจัดเราก็คงจะจัดอย่างเงี้ยครับปุ๊บอย่างนี้นะ อย่างเงี้ยแล้วกันปุ๊บมาปุ๊บอันนี้คือคอม1 2 3 4สมมติเขาเวลาเขาจัดเขาคงจัดเป็นแถวอย่างเงี้ยถูกไหมครับเพื่ออะไรครับเพื่อการใช้งานง่ายนะครับเพื่อความเป็นระเบียบการบริหารจัดการการอะไรก็แล้วแต่ง่ายเนี่ยเป็นแถวเห็นไหมหันหน้าเข้าหากันอันนี้คือคอมอย่างเงี้ยเพียงแต่ข้อแตกต่างของเขาคือทุกเครื่องสังเกตไหมว่าทุกเครื่องครับ ทุกเครื่องจะเชื่อม กับศูนย์กลางนี่ครับศูนย์กลางเห็นไหมทุกเครื่องจะมีสายเป็นของตัวเองนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเชื่อมกับศูนย์กลางที่เรียกว่าสวิตช์เหมือนกันไหมเหมือนกันเลยเนี่ยนะครับตัวนี้จากรูปที่เป็นรูปดาวตรงนี้ก็มีสายเป็นของตัวเองเพื่อเชื่อมกับศูนย์กลางตัวนี้ก็มีสายเป็นของตัวเองเพื่อเชื่อมกับศูนย์กลางเพียงแต่ว่าเราไม่ได้จับคอมกระจายออกอย่างเงี้ยเฉยๆจัดให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับทีนี้แล้วถ้าเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นสวิตช์เหมือนกันแล้วกันนะอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นแบบ star เนาะถ้าเป็นแบบ bus ล่ะเฮ้ยถ้าเป็นแบบ bus ถ้าเป็นแบบ bus เนื่องจากว่าแบบ bus เนี่ยมันมีเส้นหลักเพียงแค่1เส้นแน่นอนมันก็ จุดออกมาจากสวิตช์แค่เส้นเดียว เห็นข้อแตกต่างไหมแล้วอะไรครับแล้วแต่ละเครื่องก็จะยังไงก็นี่ยังไงครับนี่ต่อออกมาจากเส้นนี้แหละ ต่อออกมาจากเส้นนี้แหละต่อมาเลยอย่างเงี้ย เห็นข้อแตกต่างไหมดังนั้นถามว่าเฮ้ยอันไหนจะเร็วกว่ากันน่ะก็ต้องเป็นอะไรครับก็ต้องเป็น star อยู่แล้วเพราะอะไร เพราะมีสายเป็นของตัวเองออกจากสวิตช์แต่ตัวนี้ดูสิสมมติว่าให้ความเร็วมา101เท่ากันนะ101เท่ากันทุกสายออกมา101ถ้าสายนี้ออกมา101ดูคอมที่ต่อพ่วงอยู่สิ8เครื่องมันจะต้องหารกันกี่เครื่องอ่ะดังนั้นความเร็วก็ต้อง drop ลงถูกไหมดังนั้นถ้าเป็นแบบ bus ถามว่าความเร็วจะสู้แบบ star ได้ไหมก็คงไม่ได้ถูกไหมครับมันก็คงไม่ได้ อันนี้คือข้อแตกต่างพอนึกภาพออกเนาะ ประมาณนี้แหละนะครับเนาะ อันนี้เพิ่มเติมให้นะครับว่าอุ้ย พอให้เรามองเห็นภาพว่าถ้ามันเป็นห้องจริงเนี่ยมันจัดยังไงนะครับมันอยู่ในรูปแบบไหนดังนั้นเราก็จะเห็นว่าพอเรานึกภาพนี้ออกเราจะว่าอ๋อ ถ้าเป็น star เนี่ยเห็นไหมว่ามันใช้สายเยอะนะเห็นไหมมันใช้สายเยอะ ข้อเสียมันก็ไม่ถือว่าเป็นข้อเสียมากหรอกแต่มันก็ถือเป็นข้อเสียได้เนาะมันใช้สายเยอะกว่าแต่ถ้าเป็นแบบ bus มันใช้สายน้อยกว่า ความเร็วมันก็เร็วกว่าอยู่แล้วถ้าเป็น star เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีสายเป็นของตัวเองอีกอย่างไม่ชนไม่ย้อนกลับไปกลับมาตอนนี้มีสายเดียวอ่ะมีโอกาสชนกันสูงมากเลย นะครับรวมทั้งถ้าจะเพิ่มเครื่องถ้าจะเพิ่มเครื่องมาอีกสักหนึ่งเครื่องได้ไหมได้ก็ ต่อสายออกจากรูของสวิตช์ไปเลย1เครื่องแต่ตัวนี้ถ้าจะเพิ่มเป็นยังไงครับมันจำเป็นจะต้องมีกระบวนการบางอย่างที่จะทำให้สายตัวนี้โยงออกมาได้เหมือนท่อน้ำอ่ะถ้าเราจะต่อท่อน้ำเพิ่มให้มันแบบตรงนี้มีก๊อกเปิดได้มันก็ต้องตัดท่อเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเชื่อมให้น้ำมันไหลออกก๊อกนี้ได้ด้วยดังนั้นการเชื่อมต่อหรือการเพิ่มอุปกรณ์เพิ่มเครื่องเข้าไปอีกก็อาจจะต้องใช้เวลาและยากกว่าแบบ star มากๆอะไรประมาณนี้พอนึกภาพออกเนาะนะครับ ข้อต่อมาครับข้อที่4นะครับข้อที่4มานะครับได้โพสต์กระทู้ครับประกาศขายคอมพิวเตอร์มือ2นะครับ จัดเป็น e-commerce ประเภทใดe-commerce ครับตัว e-commerce คืออะไรครับ e-commerce คือการค้าขายการซื้อขายและการทำธุรกรรมบนโลกออนไลน์นะครับตัวนี้นะการค้าขายนะครับการขาย และธุรกรรมนะครับบน อินเทอร์เน็ต เอาความหมายง่ายๆนะครับที่ทุกคนเข้าใจและก็เชื่อว่าทุกคนก็ใช้บริการบ่อยด้วยในเรื่องของ e-commerce ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok อย่างเงี้ยช็อปเต็มนะครับแทบทุกแพลตฟอร์มอ่ะก็จะมักจะมี ช็อปให้เราไปช้อปปิ้งให้ไปซื้อของเต็มไปหมดเนาะลักษณะนี้เรียกว่า e-commerce ทีนี้ตัว e-commerce เนี่ยมันก็จะมีหลายประเภทนะครับมีหลายประเภทเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาแบ่งกันนิดหนึ่ง ถ้าเป็นตัว business business ขออนุญาตเขียนเป็นตัวย่อนะครับ business ตัวนี้ เป็น bus ได้ไหม เป็น business นะ business มี consumer นะครับ consumer ก็คือใครครับผู้ใช้หรือผู้ค้าผู้บริโภคแล้วกันผู้บริโภคทั่วไปอย่างเราๆนี่แหละแต่ถ้าเป็น business เนี่ยคืออะไรครับเป็นร้าน เป็นห้างนะครับหรือเป็นแบบธุรกิจ นะในภาคธุรกิจ นะครับประมาณนี้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่มันไม่มีในนี้ก็คือคำว่า government นะครับ government คืออะไรครับ government ก็คือรัฐครับหน่วยงานของรัฐบาลนะครับ ขอเป็นตัวย่อแล้วกันนะมันจะเยอะไปgov ปึ๊บ อันนี้ก็จะมี 4 ด้านเหมือนกัน Business อันนี้เป็น Consumer แล้วก็มี Gov นะครับ ถ้าเป็นตัวที่ 1 อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ B2B ครับ Business to Business ถูกไหม Business to Business คืออะไร คือการค้าขายกันระหว่างบริษัทหรือร้านค้าด้วยกัน เช่น บริษัท อาหารทะเลกับบริษัททำอาหารกระป๋องทำการค้าขายกันนึกออกไหมเขาก็จะไปดีลกันนะครับทำข้อตกลงซื้อขายกันว่าบริษัทอาหารทะเลเนี่ยจะต้องส่งปลาชนิดนี้ให้เขานะ เพราะเขาจะทำเป็นอาหารสำเร็จรูปใส่กระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเป็นการซื้อขายกันระหว่างตัวนี้ แต่มันก็คงจะไม่ใช่การไปดีลกันแบบออฟไลน์ ถ้าเป็นออฟไลน์มันก็คงไม่เลือกอีคอมเมิร์ซนะครับไหมมันก็คงไม่เรียกว่าอีคอมเมิร์ซดังนั้นมันต้องเป็นธุรกิจที่ on อยู่บนออนไลน์นะครับ เนาะอาจจะเป็นการซื้อขายกันผ่านระบบออนไลน์ การดีลกันการออเดอร์กันผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับตัวต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ B2C นะครับ B2C คือ Business to Consumer Consumer ก็คือผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจประเภทนี้กันนั่นแหละ เพราะอะไรครับเพราะผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะซื้อสินค้าส่วนใหญ่จากร้านค้าห้างร้านหรือธุรกิจ หรือเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาขายกัน โอกาสน้อยมากเนาะที่เราจะซื้อแบบระหว่างคนต่อคนนะครับตัวต่อมาอันนี้ก็จะเป็นระหว่าง B2G นะครับหรือว่า Business to Government ก็คือระหว่างองค์กร ของรัฐกับตัวธุรกิจทำการค้าขายกันนั่นเองตัวต่อมาครับตัวนี้ ตัว consumer to B เนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะก็อาจจะเป็นไปได้แหละว่าพวกห้างร้านอาจจะมาซื้อกับคนทั่วไปอย่างเรา เช่นรับซื้อนู่นนี่นั่น แต่อาจจะเป็นรับซื้อในลักษณะทั้งหมดนี้ต้อง base ออนไลน์นะ ดอกจันไว้ก่อน ไม่ใช่ว่าไปแบบไปซื้อแบบออฟไลน์ ถ้าไปซื้อแบบออฟไลน์ไม่ถือว่าเป็นอีคอมเมิร์ซนะ จุดสำคัญ keyword อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้นะนี่ เช่นเราอาจจะทำเขียนหนังสือขายเขียนหนังสือขายตืดๆเราก็เลยแบบส่งต้นฉบับเนี่ยไปขายให้กับสำนักพิมพ์ เราไม่ได้ไปเองนะเราอัพออนไลน์เลยเรา นู่นนี่นั่นออนไลน์ทุกอย่างออนไลน์ อัพให้สำนักพิมพ์สำนักพิมพ์ก็สนใจซื้อไปตีพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกมาก็เป็นการที่เราไปขายให้กับตัว business หรือธุรกิจนะประมาณนี้ตัวต่อมาก็คืออะไรครับ C2C C2C consumer to consumer อันนี้เป็นแบบ ไม่ใช่ร้านค้าไม่ใช่ธุรกิจไม่ใช่อะไร เป็นแค่ผู้ค้าเหมือนกันแค่อยากขายต่อ เช่นจากโจทย์เลย นะครับ เช่นแบบว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เราเฮ้ย iPhone 17 ออกมาใหม่ iPhone 16 เราใช้อยู่อะแต่เราอยากได้ 17 แล้ว 16 เราทำยังไง เราก็เลยไปโพสต์ขาย เราไม่ได้เป็นเจ้าของเราไม่ได้เป็นแบบบริษัทเป็นร้านนะ แต่เราเป็นแค่คนใช้ผู้ใช้ธรรมดา เราก็ไปโพสต์ขาย เราก็อยู่ในฐานะผู้บริโภคหรือว่า consumer คนที่มาซื้อเราก็ไม่ใช่ร้านค้า เป็นแค่คนที่ต้องการใช้โทรศัพท์เหมือนกัน ก็มาซื้อเรา มันก็เลยกลายเป็น consumer กับ consumer ทำการค้าขายกันนะครับ ก็จะเป็น C2C นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ ดังนั้นเราได้คำตอบอย่างข้อนี้ขอเฉลยก่อนนะข้อนี้ตอบข้อไหนเอ่ยตอบข้อ3นะครับเป็นระหว่าง consumer to consumer ครับตัวนี้เพราะเป็นการขายกันระหว่างใครครับระหว่างผู้ซื้อด้วยกันนะครับตัวต่อมานะครับเป็น C to G นะครับ ตัวนี้มันสามารถจับกันได้หมดนะครับดังนั้นให้เราเอาตามความหมายเลยอันนี้ก็ consumer กับรัฐนะครับต่อมาเป็น G to B นะครับต่อมาเป็น G to C นะครับ แล้วต่อมาเป็น G to G นะครับ G to G ก็คือระหว่างรัฐกับรัฐอาจจะเป็นไทยกับจีนอย่างเงี้ยนึกออกภาพไหมไทยกับจีนทำการค้าขายกันไทยกับนู่นนี่นั่นทำการค้าขายกันก็คือรัฐกับรัฐทำการบริการซื้อขายกันอะไรบางอย่างนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้โดยสรุปคร่าวๆว่าเฮ้ยไอ้แต่ละคำมันคืออะไรดังนั้นวิธีการที่เราจะจำมันได้มันดูเยอะใช่ไหมมันก็มีอยู่แค่3คน มีแค่3คนทำการซื้อขายกันมีอะไรครับ business ก็ให้เรามองถึงมันเป็นร้านค้าธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่มีการจดเป็นร้านค้าจริงๆเป็นบริษัทจริงๆ consumer คือใครครับคือผู้บริโภคคือผู้ใช้ผู้ซื้อทั่วๆไปและสุดท้ายคนที่3คือใครครับ government ครับหรือว่ารัฐบาลมีแค่3คนเท่านั้นเองพอมันไปจับคู่กันกับใครเราก็น่าจะพอจับได้ถูกไหมครับขอแค่เรารู้ว่าไอ้ B คือใครไอ้ C คือใครไอ้ G คือใครเรารู้เมื่อไหร่เราก็สามารถอธิบายได้ทันทีว่าอ๋อมันคือใครกับใครทำการค้าขายแบบ e-commerce กันเท่านั้นเองนะครับ